น้ำมันก่อนลูก
แล้วก็ตรงนี้ผมเคยมาพักประมาณสองครั้งนะครับ ห้าบาทครับทุกคน ถ้าอยู่เมืองนอกนะ เมืองนอกไม่มีนะครับออสเตรเลียสามใบก็สองร้อยอ่ะ ตอนนี้นะครับอยู่ในรถคือเมื่อวานหลังจากที่ทำงานเสร็จแล้วนะครับ ที่บ้านเนาะก็คือไม่เสร็จหรอกเดี๋ยวกลับไปนะเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเราทำหลังคาถึงไหนนะครับ แต่คิดว่าหลังจากนี้อาจจะมีแบบเติมเล็กๆน้อยๆนะหรือว่าฉาบปูนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือวันนี้เนาะเรามาเที่ยวที่เขากระโดงนะครับเนี่ยครับ พานะครับหลานสาวนะครับ พาเด็กๆนี่เองมาเล่นนะครับส่วนมากก็
เยี่ยมไปทางไหน
ก็คือถ้ามาก็ต้องมาที่นี่นะครับ
เยี่ยมไปทางไหน
แบบนี้ แล้วก็ ถ้าหลายคนเขาชอบมาเที่ยวกันนะครับ นี่เลย
เอ้ ยมาผิดทาง
แวะมาถ่ายรูปแป๊บหนึ่งเนาะนานมากไม่ได้มานะครับ
ว้าว
นี่
สะพาน
ไป
สะพาน
นี่ครับ เป็นสะพานแบบสะพานแขวนนะ ถ้าแบบโยกได้นะครับ ตัวนี้จะชื่อว่าเขากระโดง volcano นะ เขากระโดงเนี่ยก็ชื่อเป็นที่นี่นะครับ แล้วก็ volcano แปลว่าภูเขาไฟนั่นเองนะอันนี้เป็นปากปล่องนะครับ ปากปล่องที่มันดับไปแล้วนะครับ ทุกคนเนาะ
กลัวอะไรลูกกลัวอะไร
แดนลาวาป่าวัฒนธรรมนะครับเนาะนี่เป็นเขาพระสุภัทรบพิตรนั่นเองนะครับเนาะทางขึ้นจริงๆอ่ะมันจะเป็นทางแบบบันไดเป็น หลายร้อยขั้นนะครับ อยู่ตรงนี้ ไม่เคยพาเดวิดแบบเดินนะ เพราะว่า <laughs> นี่ครับ เพราะบันไดมันหลายขั้นไงนะครับ จากตรงนู้นขึ้นมาตั้งแต่ที่ผมถ่ายไงครับเนาะ นี่เลย ก็จะเป็นแบบสไตล์ของพญานาคนะครับ
ว้าวพระองค์ใหญ่มาก
เดี๋ยวเราไปดูวิวก่อนนะครับเนาะ วิวของเมืองบุรีรัมย์นั่นเองนะครับ นี่เลย เราค่อยไหว้พระกันนะครับ นี่ นี่ครับทุกคน อันนี้ผมคิดว่าตรงนี้แหละ ที่เป็นเขากระโดงนี่เป็นวิวที่สูงที่สุดแล้วนะครับ สูงที่สุดแล้ว นะครับ ก็จะเป็นวิว อ่า ตอนนั้นน่าจะเป็นบุรีรัมย์ซิตี้สเตเดียมนะ เป็นเหมือนโรงอ่าสถานที่แบบซ้อมนะ ตอนนี้เป็นน่าจะเป็นบ่อตรงที่ผมมาประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วตรงนี้ไม่มีนะ
โอ้
แป๊บนึงลูกแป๊บนึง ตอนต้องจุ่มน้ำมันก่อนลูก
โอเคครับ ทุกคนเรามาไหว้พระด้วยกันนะครับ
นี่ไงจุดได้ไฟเนี่ย
โอเคจุดไปกันจุดที่บ้าน นะ นะโมตัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะท่องอะนะโมตัสสะ ท่องตามอ้วน นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อ่าเดี๋ยวปากอ่ะ
นั่นแหละ
อยู่ที่นี่ไม่ได้
โอเคครับเรามาปิดทองด้วยกันเนาะ อันนี้เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีนะครับที่แบบว่าผมมาแบบมาไหว้พระนะ นี่
ถือไปนะ
นี่ครับทุกคน นี่เป็นแผ่นทองนะ
แผ่นทองมาจากไหนพ่ออ้วน ฮะ พ่นแผ่นทองมาจากไหน
นี่ครับ
พ่ออ้วน
นี่ครับติดแล้ว
แผ่นทองมาจากไหนอ่ะพ่ออ้วน
เอานี่ปิดอ่ะ
นี่ครับทุกคน สาธุ ไหว้พระเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเรานะครับไปที่อื่นต่อนะพอดีแบบข้างบนนี่ค่อนข้างร้อนนะ เนาะนี่ครับ หลังจากเขากระโดงเราก็มาที่ Robinson Lifestyle Center ก็เป็นห้างนะ โรบินสันนั่นเองนะครับทุกคน ก็ มีเกือบทุกห้างเนาะ ในบุรีรัมย์ครับ ก็จะแบบ พามาเดินนิดๆหน่อยๆพอดีว่าน้องต้องมาซื้อคีย์บอร์ดให้ ลูกสาวนะครับ ก็แบบถือโอกาสมาเดินด้วยเพราะว่าเราไม่ได้มานานแล้ว อันนี้ชั้นสองนะครับชั้นสองกันพวก ไอ ที ต่างๆนะครับ ขายสินค้า ไอ ที แล้วก็ อ่าพวกมือถือเนาะ ก็มาดูคีย์บอร์ดนะครับอันนี้ก็จะเป็น Studio เซเว่นนะพวก iPhone นั่นเองนะครับ นี่ เขาก็มาดู มาดูพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับ นี่เลย นี่เฮ้ยของฉันมีอยู่แล้วนี่ ของฉันเป็นพวกเนี้ย ใช่ เจ บี ไอ เจ ไอ บี นะครับ ไป ดูคีย์บอร์ด
เล่นไม่เป็น
ที่นี่ก็มี เอส เอฟ Cinema ด้วยนะ ลงไปข้างล่างกันนะครับทุกคน แวะมาซื้อของนิดหน่อยนะครับ ที่ท็อป ท็อปมาร์เก็ตเนาะ แล้วก็ Health Food Boy นะครับ เอาไปให้แม่เนาะ แล้วก็ซื้อน้ำมันด้วยนะครับทุกคน ต้องซื้อพอดีมีอยู่ขวดหนึ่งแล้วไงเลยซื้อใหม่อีกนิดด้วย เพิ่มอีกขวดหนึ่งนะครับ ที่บ้านนะเขาขายขวดละเจ็ดสิบนะครับ แต่ที่นี่ขายแบบหกสิบสี่ หกสิบห้าก็โอเคนะ
สนามช้างครับเป็นสนามช้างเป็นเป็นสนามที่ได้มาตรฐาน ฝั่งฝั่งฝั่งขวามือก็จะเป็นปราสาท เขาพนมรุ้งแบบจำลองนะครับ มาจำลองมาไว้ที่ เมืองบุรีรัมย์เลยนะครับ นะครับสนาม โอ อาร์ นะครับสนามบุรีรัมย์ตรงนี้จุ จุ จุผู้ชมได้ สามหมื่นแปดพัน คนนะครับ สนามตัวเนี้ย
ที่ขับผ่านตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นโรงแรมอมารีนะครับ โรงแรมอมารี แล้วก็ตรงนี้ผมเคยมาพักประมาณสองครั้งนะครับ ก็มีสระน้ำอยู่ตรงกลางเนาะ ทางแต่ก่อนเนี่ย ตรงนี้มีโรงแรมเดียวนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ก็ แล้วตอนนี้ก็คือมีอีกโรงแรมหนึ่งนะ ก็ชื่อว่าเมอร์เดอร์นานะครับ by Fraser
ไนท์บาซ่าซอกกราว
ตลาดสระกราวนะครับ หรือว่าเรียกว่าภาษาไทยเรียกว่าตลาดบ้านนอกนั่นเองนะครับ ถ้าแปลภาษาไทยเนาะ ก็คือตอนกลางวันอ่ะมันไม่ค่อยมีอะไรหรอกนะครับ แต่ตอนกลางคืนนี่คือคนส่วนมากวัยรุ่นก็จะมากันนะครับ เป็นว่ามาขับรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวเราไปตลาดไนท์บาซ่ากันนะครับ แล้วก็จะมีแบบพวกอาหารสดนะ อาหารทะเล ขายนะครับ พอดีจะซื้อของไปกินตอนเย็นนะ มาผ่านวงเวียนช้างนะครับ ตอนกลางคืนไฟตรงนี้จะสวยนะครับ ที่วงเวียนช้าง ไปไหนได้ไหม โอเค บ่ายกว่าๆแล้วครับ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็พอดีมาซื้อของได้อะไรแล้วเนี่ย ถืออะไรเนี่ย
เป็นเครื่องครับเป็นเครื่องไว้ใส่อันนี้ น้ำพริก
น้ำ น้ำพริกซีฟู้ดเหรอ
อ่าพริกซีฟู้ด
ใช่
ไปกินกับปลาเผา ครับ
เขาบอกว่ามะนาวแพงใช่ไหม
มะนาวแพงมากตอนนี้ก็คือมะนาวหน้าแรงอ่ะ
สามลูกสิบบาท
สามลูกสิบบาทถ้าลูกใหญ่ก็ลูกละห้าบาทอ่ะ
ใช่ โอ้โห แพงมาก
มะนาวแพงมากตอนนี้
นั่นแหละครับทุกคนเนาะ นั่นแหละ ได้ปลาแล้ว ไปไหนต่อ
ตอนนี้ก็ได้ปลานะครับผมได้ปลา ปลานิล
ไหน
ปลานิลครับตัว
ปลานิลก็คือให้เขาให้เขาทำให้เนาะ
ปลานิลตัวละหกสิบห้าบาทนะครับสองตัวร้อยสามสิบ
ใช่ นะ ขนมจีนนะครับ นั่นแหละแบบ นานมากไม่ได้มานะครับ บรรยากาศที่นั่นมีไข่ด้วย มีไข่ มีไข่ นี่ครับ มาดูของนะ ผัดผักบุ้ง อะไรเนี่ย ฮะ ครับ เขาทำมาเป็นแบบถุงๆอ่ะ
ไข่ไปไว้ตอนเช้า
เนี่ยเนาะ
เผื่อทอดตอนเช้าด้วย
ไป ซื้อไข่ด้วยนะครับทุกคน
นี่เลยไหม
สี่สิบเหรอ ถือแล้วยกเลย
ก็เผื่อเช้ากับเย็นไง
อ่ะ
เอ็มไม่กินข้าวเช้าก่อนแล้วค่อยไป
กิน
ไข่ของเบทาโก
เบทาโกรเหรอ
ใช่ไปก่อนเลย
เออใช่ของเบทาโกรจริงด้วย
อ๋อแบบนี้ก็มีใช่ไหมเอานี่ดีกว่า
ยี่สิบ
พี่เอาแบบนั้นนะเอาแบบนั้นดีกว่ายี่สิบ
มันเก็บได้นานใช่ไหม นี่ครับทุกคนใบกะเพราห้าบาทเนาะ ห้าบาทใช่ไหม นี่ ห้าบาทครับทุกคน นี่
ยี่สิบ
ถ้าอยู่เมืองนอกนะ เมืองนอกไม่มีนะครับออสเตรเลีย มีแต่กะเพราแห้ง สองสามใบก็สองร้อยอ่ะนะครับเนาะ ปลาร้ามีหลายยี่ห้อมากนะครับโอ้โหมีแบบ ของหลายเจ้าเลย ปลาร้าดังนะปลาร้าคือแบบมีของหลายเจ้า